จัดเข้ามาให้ใหม่นะคะ สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับรถหรูสไตล์ผู้บริหารสีน้ำตาลนะคะ และได้ภายในสีเบจด้วยและที่สำคัญนะคะ ได้เป็นตัวท็อป 2.5 ไฮบริดตัวพรีเมียมนะคะ ปี 2019 บอกเลยนะว่าคันนี้ราคาถูกที่สุดในตลาดพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.39% เท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของนุ่นวดี Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีในส่วนของรถผู้บริหารหน่วยงานปลดประจำการมานะคะ มือเดียวป้ายแดงมานำเสนอรีวิวให้ชมกันนะคะ ซึ่งตัวรถก็จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็น Toyota All New Camry 2.5 Hybrid ตัว Premium ได้เป็นรถปี 2019 กับราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะคะบอดี้ภายนอกสีน้ำตาลได้ภายในสีเบจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่ารถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นรถโฉมหน้า All New นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota พื้นหลังสีฟ้า และก็จะมีในส่วนของเรดาร์เตือนก่อนกันชนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 9 กไก่คควาย 7106 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ต่อมาชุดโคมไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มี daylight เป็น LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ครบอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง 2 จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบหลอด LED นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลย ต่อมานะคะในส่วนของตัวล้อของเขา จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นสเปคเดิม standard จากโรงงานขอบ 18 เป็นล้อแม็ก 5 รูนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของเดิมของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับยางสัปดาห์ที่ 42 ปี 2023 นะคะ ได้เป็นยางมิชลิน รหัสยาง 235 นะคะ 45R18 นะคะ นี่เลย นี่คือเป็น standard เดิมจากโรงงาน รายละเอียดตัวซุ้มล้อก็โค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวยังอยู่ครบ ต่อมาที่กระจกบานด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน แปลว่ากระจกไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งานเลยนะคะ สำหรับตัวหูของกระจกมองข้างตรงนี้ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้าง และมีในส่วนของ BSM นะคะ นั่นก็คือ Blind Spot Monitor นะคะ เป็นสัญญาณเตือนมุมอับทั้งฝั่งคนขับและข้างคนขับนั่นเอง มาต่อกันที่กระจกบานด้านข้างทุกบานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota เช่นเดียวกัน แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนมือเปิดประตูด้านนอกทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเดี๋ยวเราถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะที่จะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบ และสีของตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเดิมตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงนะคะ รับประกันไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด และตัวรถก็ไม่เคยผ่านการตัดต่อหรือว่าพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ต่อมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง และเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นแก๊สโซฮอล์ 9195 E20 แล้วก็รองรับ E85 ด้วย มาต่อกันที่ด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะ ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มนะคะ ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็นหลอด LED นะคะ อยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบหลอด LED นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน เชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ มาให้อีก 4 จุดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะเปิดให้ดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านท้ายหรือว่าห้องสัมภาระนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ และนี่คือความกว้างภายในของเขาเห็นไหมคะ มีพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีช่องตรงกลางนะคะ ไว้สำหรับเอื้อมหยิบจับของจากห้องผู้โดยสารมาสู่ห้องสัมภาระด้านท้ายนั่นเอง เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของเครื่องมือนะคะ แม่แรงแล้วก็มีในส่วนของยางอะไหล่สำรองอยู่ด้านล่างสำหรับตัวโครงสร้างเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบไม่ต้องห่วงเลยตัวรถไม่เคยจมน้ำและไม่เคยน้ำท่วม อันนี้จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าอันนั้นจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ เปิดให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็อาจจะมีขยับมาบ้างเล็กน้อยเนื่องจากมีการเก็บงานสีนะคะ จากที่หน่วยงานนั่นเองนะคะ เราก็เปิดให้ดูรายละเอียดกันอย่างชัดเจนเลย แต่ก็รับประกันโครงสร้างว่าตัวรถไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะนี่นะ เปิดให้ดูรีวิวกันเห็นชัดๆเลยนี่ค่ะเดฟยังจิกซีลยางลงนะคะซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ อันนี้นุ่นก็พาเดินดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ รอบตัวรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในกัน สำหรับมือเปิดประตูด้านนอกจะได้เป็นแบบ Smart Entry และนี่คือภายในของเขาค่ะ คันนี้ได้ภายในเป็นโทนสีเบจนั่นเอง เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนเลยนะ นี่ค่ะ มือเปิดด้านในเนี่ยจะเป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะตกแต่งด้วยแบบดำเงาเนาะ มีในส่วนของ Memory Seat นะคะ เป็นหน่วยบันทึกความจำนะคะ ที่นั่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตรงนี้เนี่ยควบคุมด้วยไฟฟ้า ล็อกกระจก central lock และกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าแบบออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ที่ขั้นบันไดมีการติดตั้ง scuff plate ตรงรุ่นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะทำให้การขึ้นลงรถเนี่ย ได้ไม่ต้องกระแทกตัวรถด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นกุญแจของเขานะคะ นั่นก็คือกุญแจ Smart Keyless นั่นเองนะคะ เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขาก็เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลยนี่ค่ะพวงมาลัยก็จะปรับขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นแบบออโต้นะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง และถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธไว้ก็สามารถรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control นะคะเรดาร์เตือนก่อนการชน แล้วก็ตัวล็อกเลน ส่วนด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift นะคะ ทั้งซ้ายและขวา สำหรับคันนี้นะคะ รถปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 180,422 กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆ นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบทิศทางนำนั่นก็คือระบบ Navigator นั่นเองนะคะ CD วิทยุ FM AM ได้ และตัวท็อปเขาจะใช้เป็นเครื่องเสียงของ JBL นุ่นบอกเลยว่าเสียงตัวเพลงนะคะ ค่อนข้างเพราะมากๆเลย และเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้แบบอัตโนมัติเลย ต่อมานะคะ ตัวระบบแอร์ตรงนี้เนี่ยจะปรับความเย็นแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 โซนอิสระ นั่นก็คือฝั่งคนขับข้างคนขับ และห้องสัมภาระด้านท้ายนั่นเอง และที่สำคัญมีในส่วนของตัว Nano E ด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวดักจับฝุ่นละออง และตัว PM 2.5 ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างมีในส่วนของแท่นชาร์จไร้สาย ช่องจ่ายไฟ ช่องเสียบสาย USB AUX มีมาให้ครบ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรง มาพร้อมกับโหมดขับขี่ต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport แล้วก็ EV Mode ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เนื่องจากคันนี้เป็นตัวท็อป ก็จะมีในส่วนของหลังคาสลูปนะคะ ตัวเปิดปิดรับแสงจะเป็นการเปิดแบบ manual นะคะ ส่วนตัวกระจกแก้วด้านบนจะเป็นการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านั่นเอง สำหรับตัวเบาะข้างคนขับจะปรับไฟฟ้าได้เพียงแค่ 4 ทิศทาง ส่วนเบาะคนขับอันนี้สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลยก็จะมีถาดรองเท้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะทำให้การดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ จะทำให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถ แล้วก็มีช่องใส่ไฟด้านล่างได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะเห็นไหมคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย และขึ้นชื่อว่าตัวพรีเมียมนะคะ นี่เลยที่พนักวางแขนเนี่ยสามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ แล้วก็จะมีปุ่มสัมผัสนี่เลยค่ะ สามารถปรับเบาะได้นะคะ ควบคุมด้วยไฟฟ้า ปรับอุณหภูมิได้ เปิดปิดม่านไฟฟ้าที่กระจกบานด้านท้ายได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยน channel ได้นะคะ มีปุ่มต่างๆ ให้ควบคุมมากมายเลย และกระจกที่ประตูคู่หลังจะมีในส่วนของตัวม่านรับแสง แต่ว่าต้องเปิดปิดแบบ manual ก็ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะ มาเดี๋ยวเรานะคะมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร รับประกันไม่มีการติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน และไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดสำหรับหัวน็อตฝากระโปรงนุ่นให้ดูชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่าไม่มีรอยขยับโครงสร้างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ส่วนคานด้านซ้ายน็อตเชื่อมต่อคานก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกเช่นเดียวกัน คันด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆนะคะ ทุกอย่างเราการันตีโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเล่มทะเบียนนะคะ ก็ไม่มีชำรุดสูญหาย สามารถตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Toyota All New Camry 2.5 Hybrid ตัว Premium ปี 2019 ราคา 899,000 บาท เลขไมล์ 180,000 โลนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่ ติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ